นะครับ
นี่ครับในกลางไฟชีตแล้ว
เราไม่เอาสูงขึ้นอีกเนาะพี่เนาะ พี่เนาะ
ได้
นี่สูงขึ้นอีกเนาะ
นี่ครับในขณะที่เขากำลังกางเต็นท์นอนกัน ผมยืนอู้ <laughs> เพราะว่าอุปกรณ์แบบนี้แล้วก็ ทางนี้ต้องยกให้เขาสองคนเลย <laughs> เนี่ยครับไม่ใช่ว่า เห็นเขาทำกันมีใครมาทำให้นะนี่ทำมันเองจริง ก็ถือเป็นประสบการณ์แรกของผมนะที่ได้นอนแบบใต้ไฟชีตอย่างนี้นะเพราะปกติผมก็ไป เอาเปขึงกันตามที่เคยดูเลยแบบบ้านๆ อันนี้ถือว่า
ดึงให้มันตึงเลยไหมพี่เนาะ
ได้ดึงได้แต่ว่า
เจ๋งนะครับเหมื อนถ้าเวลาเราไปเดินแคมป์กับเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับเขาก็จะมีไฟชีตเป็นจุดพักให้อะไรแบบนี้นะครับ
ติดไปชีส
เออ
เจ๋งเลยวันนี้นอนสบายแล้ว ฝนตกไม่กลัว
เริ่มจาก
เปลนี้ต้องขอบคุณนะรองครับเอามาฝากผมด้วยไม่งั้นผมไม่มีผมได้นอนพื้นแหละ <laughs> ผมเอามาแต่เป็นนี่นะครับเป็นถุงนอนนะครับ
อันนี้ก็ต่อนี้กัน
อืม
คืนนี้บรรยากาศน่าจะดีนะครับนอนฟังเสียงน้ำไหล
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยเสียงน้ำไหลอยู่ตรงนี้เลย จ๊อกจ๊อกจ๊อกสบาย
โอเคได้ละ มา
นี่ครับ น้องวัดเตรียมลุยตัดไผ่แล้ว <laughs> เอาไผ่มาทำแล้วพี่สายลม
มาขึงครับ
ขึงยังไงครับช่วงไหน
ขึงตรงนี้ให้มันตึงขึ้นครับอันนี้มันหย่อนครับทำให้มันตึงขึ้น
อ๋อ
เวลาที่ฝนตกน้ำ
อืม
ก็จะได้ไหลได้สะดวกครับ
อืม
ตรงนี้เลย
ถ้าไม่งั้นก็ ลงที่นอน
ใช่ครับน้ำก็จะ
<laughs>
ลงมาตรงนี้
อืม
คาอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อคาอยู่
น้ำก็จะไหลแล้วน้ำก็จะไหลได้ มันไม่คล่องตัวครับ
อืม เราต้องไปตัดไผ่มานะครับ แล้วก็โชคดีเนี่ยเราแหล่งเรามีต้นไผ่อยู่ตรงนี้ด้วยใกล้ๆ
ไม่มี
นี่ครับ มาแล้วไม้ไผ่
นะครับ
มาเป็นบ้องเลยพี่สายลมเอาไปทำอะไรครับเนี่ยไม้ไผ่
เราไป
ไม่ใช่เอาไปทำอะไรดูดนะ
<laughs>
<laughs> ยิ้มเลยนะบ้องขนาดนี้
ไม่อ่ะ มาโดนนะ มาเลย โอเคไป
มีรถด่วนไหมข้างในไม่มี
ไม่มีครับ
<laughs> ครับเหนื่อยไหมครับน้องวัด
นิดหน่อยครับ
โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เราต้องเร่งกันนิดนึง
มันจะขาดไหมพี่
ไม่เชือกมัน ไม่แข็งแรง
ใช่ไหม
นี่ครับนี่น้องวัดเตรียมก่อฟืนแล้วนะครับ อันนี้คือถ้าจุดแล้วติดเลยไหมไม่ติดก่อน
ก็ติดง่ายครับเพราะว่ามันไม่ค่อยชื้น
นี่นะครับสายลมเตรียมจุดไฟแล้ว
อืม เอาไว้
อันนี้อ๋อก็คือเอาใบไม้รองก่อนนะครับ
ใช่มันจะได้ไม่ชื้นนะครับพื้นมันชื้นจริงๆอ่ะ
เพราะว่ามันยังมีฝนลงเม็ดเมื่อกี้ด้วย
ใช่ จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ลองแล้วก็ขุดดิน เราขุด ดินออกอะครับ เอาที่มันชื้นๆออกอะครับ มันก็จะก่อได้แต่ว่าอันนี้มันขุดไม่ได้ครับ
นี้เราก็ต้องเลือกไม้ใช่ไหมครับนี่ที่เลือกอยู่ก็คือเลือกไม้ที่มันแห้ง
ใช่ครับ ใช่แห้งๆครับ ที่มันมีความแห้ง อืม อืม ประมาณนี้
เนี่ยนี่คือติดแล้วสบายแล้ว มีโอกาสดับไหมครับอันนี้ไม่มีแล้ว
มีครับยังมีอยู่
เราลองเป็นชั้นแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะ
ได้แล้วติดแล้ว
นี่นะครับ เราจุดไฟตรงนี้แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับ จุดไฟตรงนี้น้ำอยู่ตรงนี้สบายนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย เราดูแลกันอย่างดีแน่นอนครับ รับประกันโดยพี่สายลม
ใช่ครับ ไม่ไหม้แน่นอนครับ
<laughs> มืออาชีพมืออาชีพครับ ไม่ต้องห่วงครับ ใกล้น้ำสบาย อย่างเงี้ยใกล้แหล่งน้ำชิลอยู่แล้ว ตักราดแป๊บเดียวจบ ไฟลุกแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมหุงข้าวกันแล้ว
ใสมากเลยครับใสกว่าที่บ้านนี่ครับ อืมเรียบร้อยละโอ้ยโอ้ยขยันจังเลยอ่ะพ่อหนุ่มคนนี้
<laughs> ต้องเรียกว่าเชฟสายลม
ครับ พี่เชฟนะต้องเรียกพี่เชฟใส่ลมละ
อืม
อ๋อเราเรียนเสียงสัตว์ได้มั่งไหมครับ ของน้องว่าเรียนได้ไหมพวกเสียงนกเสียงอะไรเงี้ย
ได้ครับทำได้แต่เสียงอะไรนะลูกเก้งร้องอะครับ
อ๋อ เหรอ
แต่ต้องใช้ใบไม้เป่า
อืม
ไม่ใช่ลูกเก้งหรือจะเรียกลูกกวางอะครับ
อืม
ทางร้านเขาทำกันใช้ใบไม้เป่าไม่ได้เป่ามันดุดุ
อืมนี่ที่ขึ้นไปเขาจะทำเสียงเลียนเสียงแบบนกเลียนแบบนกเหมือนคุยกันนะอืม
อืม
เสียงเหมือนเป๊ะเลย
มี มีน้าผมอะเขาเลียนแบบเสียงนกที่มันร้องกลางคืนกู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 มันเหมือนเขาผิวปากนกเสียงมันก็เหมือนผิวปากแล้วนกมาด้วยครับ
ครับ อืม
เรียกนกมาเลยตอนกลางคืนนะครับผิวปากแต่เขาบอกผิวปากไม่ดีแต่เขาผิว
ใช่กลางคืนนะก็เหมือนเป็นการเรียกมันก็เป็นความเชื่อครับ
ห้ามผิวปาก เป็นความเชื่อครับทางบ้านผมเขาไม่ถือเลยครับ
ใช่มันก็แล้วแต่ครับว่าความเชื่อหรืออะไรเงี้ยแต่ก็บางที่ก็ถ้าเขาห้ามเราก็ทำตามแค่นั้นเองครับ
คิดว่าถ้าข้าวไม่แฉะไปก็น่าจะโอเคครับไม่น่าจะแฉะไปถ้าเป็นหม้อสนามมันจะสุกในตัวเลยครับ
อืม
ใช่
มอสนามแบบทหารเปล่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ใบเหลียงใบเหลียง ฝนจะมา ฝนจะมาปะ
เมนูอะไรครับเนี่ย
มาม่าใส่ใบเลียงครับ
กินคู่กับข้าวนะครับโอ้โห
ใช่
มาพร้อมกับบ้องข้าวหลาม
<laughs>
จึง <laughs> ครับนี่เราก็นอนกันอยู่ในป่ากันอยู่3คนนะครับ
ตกแล้วพี่ไบ เบรกไปแล้ว
แล้วก็ฝนลงเม็ดแล้วครับผม
ฝนมาแล้วพี่ไบร์ท
ไม่รู้ว่า จะเอาอยู่หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ไฟชีตนี่เอาอยู่หรือเปล่า
เอาอยู่ครับแต่ว่าถ้าฝนสาดนี่น่าจะเอาไม่อยู่
<laughs>
เพราะว่าฝนไม่สาด
เนี่ยครับเพราะว่าแฉลบ
อันนี้เป็นยังไงครับ
บรรยากาศชิลมากฝนตก
ผมชอบ
ตอนที่พี่ไบร์ทมาก็ตกเหมือนกันใช่ไหมพี่ตอนนั้นอะ
ใช่ครับ
ที่ไป
ฝนตกยามดึกมันก็จะว้าวุ่นกันนิดนึง <laughs>
<laughs>
ฝนตก ยามดึกนะของวันนี้
เออ
ตอนนี้ต้องจัดที่จัดทางกันใหม่นะ
อ่า มันสูงนี่แล้ว
ไฟฟ้า
แต่อย่างดีครับเราอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบเยอะอยู่นะครับ
รอไม่กล้า
หัวทื่อป่ะ
ใบช่วยซับ
หัวตื้อมันอยู่ที่
ฝนให้ได้ระดับหนึ่งนะ สวัสดีครับก็ตอนนี้เราก็ อยู่กลางป่ากัน3คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักนะครับยังไม่หยุดเลยตอนนี้นะ ก็ เนี่ยครับแต่ก็ คือตอนแรกเรากะจะนั่งรอฟังเสียงสัตว์กันนะครับในป่า นะครับ ก็ได้ยินกันเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่เจอตัวนะเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้เสียงนั้นนะครับมันคือตัวอะไรบางทีได้ยินเสียงร้องอะไรเงี้ยครับแต่แบบ ก็ไม่รู้จักอีกว่ามันคือชนิดไหนหรืออะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็มีเสียงเดินนะครับลงมาจากนะครับ จากในป่าด้านบนนะครับ เนี่ยก็คือเวลานอนก็คือจะสะดุ้งตื่นตลอดเพราะมันจะมีเสียงเดินอะไรเงี้ยครับลงมาแล้วก็อยู่บนหัวเรานะครับใกล้ๆก็มีหลายจังหวะนะครับที่ได้ยินพร้อมๆกัน ก็ยังไม่ทราบนะครับก็ยังไม่เจอตัวนะแล้วก็ เนื่องจากฝนตกด้วยตอนนี้ก็ ผมบอกเลยว่าอันตราย นะครับเพราะว่าทางที่เรานอนนะครับตอนนี้มันเป็นทางที่สำหรับสัตว์เดินลงมากินน้ำนะครับ ก็คือถ้าเขาเดินลงมาทางบนหัวเราเนี่ย เราก็ อาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าฝนตก นะครับ พูดแล้วก็เสียวนิดๆ คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเรายังได้ยินนะครับเวลาเขาก้าวเดินลงมาเหยียบกิ่งไม้หรืออะไรก็ตาม ข้างบนเราเนี่ยแต่ตอนนี้เราไม่ได้ยินแน่นอน ครับก็ ขอให้คืนนี้ผ่านไปด้วยดี เดี๋ยวสักพักก็จะนอนแล้วครับผมถ้านอนหลับนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไร ตื่นเต้นก็เจออะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับผม ไปละบาย อ๋อครับก็สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางนะครับเข้าไปในป่านะครับลึกกว่าเดิมอีก
ใช่
เพื่อที่จะไปสำรวจนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บของกันอยู่นะครับผมก็เมื่อคืนนี้ผมก็ นอนไม่ค่อยหลับครับหลับตื่นๆเนื่องจากฝนมันตกครับแล้วก็ พอฝนตกเนี่ยเราได้ยินเสียงอะไรมันยากขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผมกังวลเพราะว่าเรานอนจนเป็นบริเวณที่ เหมือนทางเดินของสัตว์ที่จะลงมากินน้ำอะครับนะครับถ้าเราดูเห็นไหมแล้วข้างล่างจะเป็นลำธารนะครับก็คือตอนนี้จะเหลือแค่จุดเดียว มันก็เลยค่อนข้างจะกังวลว่าจะมี ตัวอะไรเดินลงมาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่มีนะครับมันมีแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับเพราะว่าเวลาส่องไฟเราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นป่าทึบมากกลางคืนคือ ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆครับแล้วช่วงกลางคืน แต่ก็จะได้ยินเสียงนะครับก็ หลอนหลอนนิดนึงนอนเอามีดมากอดไว้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อวันนี้
และในระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางต่อ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่สามารถเดินทางกันต่อไปได้ครับ
สวัสดีครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดตอนที่กลับลงมาแล้วนะครับ คือมันเกิดปัญหานะครับ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เราไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆนะครับ ฉะนั้นเราเลยต้องหยุดเนื่องจากด้วยว่าฝนตกหนักมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับในคลิปนี้ก็ช่วงคืนก็ตกนะครับ แล้วช่วงเช้าเนี่ย กระหน่ำรุนแรงมากเลยนะครับ และปัญหาคือเราก็มีไฟชีตแค่แผ่นเดียวนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถกันอยู่ครับ เพราะว่าอยู่กัน3คนนะครับ และเป้าหมายหลักของเราก็คือการที่จะไปสร้างห้างอยู่นะครับ ในป่าสวนลึกเพื่อเฝ้าดูสัตว์นะครับ จากด้านบน แต่พอฝนตกเนี่ยก็คือทุกอย่างก็ต้องจบลงครับ เพราะว่าที่นี่ตกแล้วตกหนักมากนะครับ มันจะตกเหมือนฟ้าถล่มแบบ รุนแรงมากครับ แล้วก็เหมือนที่บอกครับ ที่กันฝนก็ไม่มี มีก็เอาไม่อยู่ครับ
นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นปัญหาก็เลยตัดสินใจกันว่า ในทริปนี้คงต้องหยุดก่อนนะครับเพราะว่ากลัวเรื่องของความปลอดภัยเรื่องน้ำหลากหรืออะไรด้วยนะครับก็ safe ไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าผมต้องอธิบายเส้นทางที่เราเดินก่อนนะครับถ้าเราดูในคลิปก็คือตอนแรกเราเดินเสยขึ้นไปนะครับแล้วเราจะลงไปด้านหลังนะครับซึ่งด้านหลังภูเขาเนี่ยแหละจะเป็นจุดที่สัตว์ป่าเขามาใช้ชีวิตอยู่กันอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะเริ่มห่างไกลจากผู้คนแล้วนะครับก็คือข้ามเขาลูกหนึ่งแล้วก็ไปทางด้านหลังนั่นเองนะครับซึ่งผมมันจะกลัวเรื่องปัญหาน้ำหลากนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ด้านบนเขามันไม่เป็นไรครับแต่เนี่ยเราอยู่ด้านล่างเขานะครับผมแล้วก็อยู่ระหว่างกลางเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าถ้าเราเดินตรงไปอีกแล้วเสยขึ้นไปอีกก็คือเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับเหมือนเราจะอยู่ระหว่างกลางเขาทั้งสองด้านนะครับซึ่งผมว่ามันอันตรายมากฉะนั้นก็เอาความปลอดภัยของน้องๆไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนด้วยมันคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆครับก็ต้องพาน้องกลับลงมานะครับก็ พี่ๆน้องๆ FC ของน้องวัดแล้วก็พี่สายลมก็ช่วยเข้าใจผมด้วยนะว่าผมก็ต้อง เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาขวัญใจของพี่ๆมาทำให้บาดเจ็บก็เดี๋ยวผมโดนโวยนะ <laughs> ก็เน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับก็เลยกลับกันลงมาแล้วก็พาน้องวัดนะครับไปไหว้พระแล้วก็เที่ยวในเขตบริเวณเมืองนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ได้ส่งน้องวัดกลับบ้านแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ได้ส่งน้องวัดนะครับที่สถานีรถไฟทุ่งสงแล้วนะครับก็ขับรถจากในเมืองไปประมาณ1ชั่วโมงครับก็ น้องวัดเขาเลือกจะแบบขึ้นรถไฟเพราะว่าเขาอยากจะชิลหน่อยอะไรเงี้ยครับไม่อยากขึ้นเครื่องก็โอเคได้ครับก็ไปส่ง ก็เป็นทริปที่สนุกนะครับได้พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนะครับกับน้องแล้วก็ถ้าพูดถึงน้องวัดแล้วก็พี่สายลมนะครับก็เป็นคนน่ารักนะครับสบายๆไม่เรื่องมากเลยครับก็คือ ให้อยู่ที่ไหนก็อยู่กินอะไรก็ได้เลยครับไม่มีว่าแบบเฮ้ยอยากจะไปกินของดีๆหรืออยากจะนู่นอยากจะนี่ไม่นะครับ น้องแค่ตั้งใจว่าอยากจะมาเดินป่าใต้จริงๆนะครับอันนั้นก็ ผมถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจผมนะเพราะว่าส่วนมากครับคนที่เขาจะมาถ่าย YouTube กันหรืออะไรกันนะเขาต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยไอคนนี้ยอดติดตามเท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายกันมันจะได้แบบช่วยกันดึงหรืออะไรครับแต่ตัวผมเนี่ยไม่มีคนติดตามเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าผมก็เที่ยวของผมไปเรื่อยนะครับคือเอาจริงๆผมก็ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ 100% นะครับผมแค่อยากจะถ่าย สิ่งที่ผมไปเห็นหรือสิ่งที่ผมได้ไปเที่ยวเก็บไว้เอาไว้ดูนะครับในบางครั้งผมมานั่งดูมันก็เพลินดีอะไรเงี้ยครับนั่นแหละครับก็เลยประทับใจที่ว่าเฮ้ย น้องอยากจะเดินป่าจริงๆนะครับผมก็เลยรู้สึกโอเคนะครับกับอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าคนที่แบบไม่ได้ชอบจริงๆนะครับเขาไม่พยายามที่จะลงมาเดินขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่มีติดต่อมาก็จะมีน้องวัดเนี่ยครับเขาติดต่อผมมานานมากเลยนะว่าให้ช่วยพาไปตรงนี้ตรงนี้ทีนะครับ อะไรเงี้ยครับแต่ว่าไอ้ที่ที่เขาอยากไปเนี่ยพอดีมัน เนื่องเหมือนที่ผมบอกครับจุดที่สูงตอนนี้น้ำหลากเยอะมากนะครับก็เลยพาไปได้อีกจุดหนึ่งแต่จุดนี้ก็พิเศษเหมือนกันครับผมแต่แค่ว่า มาช่วงฝนตกก็เลยอาจจะไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับถ้าชอบยังไงก็ เดี๋ยวรอบหน้ามีแน่นอนครับแล้วรอบหน้าผมจะพาขึ้นไปแบบโหดๆเลย ไปป่าที่แบบลึกลับเหมือนที่ผมเคยไปในคลิปเก่าๆของผมนะครับอันนั้นคือแบบโหดจริงนะครับผมความสูงแบบ 1,400 1,500 1,600 ก็เดินไปได้จนถึง 1,800 นะครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสไว้รอไปดูกันนะครับผม EP ถัดไปก็ยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้อยู่เหมือนกันนะแต่จะเป็นเรื่องอะไรผมยังไม่บอกแล้วก็เป็นเรื่องที่น้องวัดและพี่สายลมยังไม่รู้นะว่าที่ที่เขาเดินเข้าไปน่ะมีอะไรบ้างผมบอกไว้เลยว่าสนุกแน่นอนแล้วเจอกันครับ